สวัสดีตอน บ่ายๆ ถึงค่ำครับใกล้ค่ำแล้ว มาดู หน่อไม้บงหวานครับหน่อไม้ที่กินดิบได้ มีป่ะหน่อไม้กินดิบอาจจะ พิสูจน์ให้ดู แกะเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยเป็น ข้างหลังผมนี่เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9ไผ่บงหวานเบอร์9นะ มันมีไส้ในครับ คนเป็นโรคเก่ากินได้ หวานครับหวานเหมือนชื่อครับ หวานออกเหมือนยอดมะพร้าว ครับดูได้ แกะออกมาต้มกันได้ เอาไปผัดก็ได้ หวาน นะครับกินหน่อไม้ดิบ ไม่ได้ดิบ ไผ่บงหวานครับ สนใจก็ทักมา ไผ่กินดิบได้ครับผม